สวัสดีนะครับนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ ผ่าดาวนะครับ youtube.com นะคลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายเดือนนะครับประจำในเดือนธันวาคม 2563 นะอันนี้ก็ใกล้แล้วนะครับเข้าสู่เทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ นะครับแล้วก็จะมีเทศกาลคริสต์มาสอีกนะก็ขอให้แฟนคลับของหมอฤทธิ์ ผ่าดาวทุกคนนะครับโชคดีมีชัยประสบผลความสำเร็จสมหวังในทุกประการเลยนะครับเงินทองไหลมาเทมาตั้งแต่ช่วงนี้ไปจนถึงปีใหม่เลยนะครับในการโคจรของดวงดาวประจำเดือนธันวาคมนี้นะครับจะมีดาวอะไรที่โคจรย้ายราศีบ้าง นะครับเดี๋ยวก็มาไล่เรียงกันนะครับก่อนอื่นเลยนะถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามกด Subscribe นะครับได้โปรดช่วยกดติดตามกด Subscribe ช่อง YouTube ให้กับอาจารย์ด้วยนะครับแล้วกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งด้วยนะครับ ถ้าใครอยากดูดวงนะครับหรือดูฤกษ์ ทำการมงคลต่างๆนะครับหรือบูชาวัตถุมงคลต่างๆก็ติดต่อมาอาจารย์ได้ นะครับจะได้เป็นมงคลนะเป็นสิริมงคลในดวงชะตานะครับการโคจรของดวงดาวในเดือนนี้นะครับดาวดวงแรกเลยที่จะย้ายราศีก็คือดาวพระเสาร์ ดาวเสาร์นี้นะครับก็จะย้ายในวันที่5ธันวาคม63นะครับเวลา 8:42 น.เสาร์ก็โคจรเข้าสู่ราศีมังกร นะครับโดยตำแหน่งก็เป็นเกษตรนะก็ถือว่ามั่นคงดีในดวงชะตา นะครับเสาเกษตรเดชดีสีกล้าหาญทั้งวงวานญาติมิตรคิดอาศัยบริบูรณ์ด้วยโภคาสา ทาสาไทย ยศศักดิ์ได้ตามบุญหนุนชะตา นะครับก็ถือว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีดีด้วยบุญด้วยกุศล นะต่อมาคือดาวพุธเดินหน้าเสริฐนะครับดาวพุธก็จะเดินหน้าเสริฐอย่างรวดเร็วในวันที่12ธันวาคม63เวลา 13:56 น.พุธก็เข้าสู่ราศีธนูนะครับต่อมาคือดาวพระศุกร์ก็เดินหน้าเสริฐด้วยเช่นกันในวันที่12ธันวาคม63เวลา 1:23 น.ก็เข้าสู่ราศีพิจิกตำแหน่งเป็นปราเกษตรต่อมาคือดาวอาทิตย์ย้ายนะครับในวันที่16ธันวาคม63ย้ายเวลา 9:09 น.
นะอาทิตย์ก็เข้าสู่ราศีธนูด้วยเช่นกัน นะครับก็ถือว่าเป็นคู่มิตรกันนะอยู่ในเรือนพฤหัสบดีนะครับต่อมาคือดาวอังคาร ดาวอังคารเนี่ยจะย้ายราศีในวันที่ 27 ธันวาคม 63 เวลา 21:09 น.นะครับ ดาวอังคารก็ย้ายเข้าสู่ราศีเมษโดยตำแหน่งก็เป็นเกษตรก็ถือว่ามั่นคงด้วยเช่นกัน ต่อมาเลยก็คือดาวพระพุธนะครับดาวพุธก็จะเดินมนนะดาวเดินมนหมายถึงการโคจรที่ไม่สม่ำเสมอนะครับช้าบ้างเร็วบ้างหยุดบ้างถอยบ้างบางทีก็นะจังงังบ้างนะครับนะจังงังก็คือไม่เดินเพราะไม่รู้จะเดินไปไหนนะครับในวันที่ 30 ธันวาคม 2563 เวลา 22:34 น.นะครับในเดือนนี้ก็จะมีพระจันทร์ดับกับพระจันทร์เพ็ญ นะครับพระจันทร์ก็จะดับเนี่ยนะในวันที่ 14 ธันวาคม 63 นะครับอยู่ที่ราศีธนูนะและพระจันทร์ก็จะเพ็ญใน วันที่ 30 ธันวาคม 63 นะครับอยู่ที่ราศีเมถุนด้วยเช่นกัน นะครับเปิดดวงชะตาของท่านชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับในดวงชะตาเนี่ยอิทธิพลดาวพระเสาร์เนี่ยโคจรย้ายราศีในวันที่ 5 ธันวาคม 2563 นะครับช่วงเวลา 8:42 น.เดี๋ยวเสาร์ก็เข้าสู่ราศีมังกรอยู่ในภพ สุภะนะตำแหน่งก็เป็นเกษตรนะดังที่บอกเสาเกษตรเดชดีสีกล้าหาญทั้งวงวานญาติมิตรคิดอาศัยบริบูรณ์ด้วยโภคาทาสาไทยยศศักดิ์ได้ตามบุญหนุนชะตา นะครับก็ส่งผลในทิศทางที่ดีคุณจะมีความสุขในครอบครัวนะครับเจ้าชะตาเนี่ยจะมีเครดิตความน่าเชื่อถือที่ดีเกิดขึ้น นะครับจะมีชื่อเสียงมีความสุข นะสิ่งที่คุณคาดหวังไว้เนี่ยก็จะประสบผลความสำเร็จ ได้รับชัยชนะ นะครับในดวงชะตาเนี่ย ถือว่าดวงชะตาของคุณเนี่ยนะครับ จะมีชื่อเสียงที่ดีมีเกียรติยศ นะจะได้รับผลดีจากการทำงานนะครับก็ถือว่าประสบผลความสำเร็จและเป็นที่ยอมรับ นะครับงานอะไรก็แล้วแต่คุณสามารถบริหารจัดการได้ สมบูรณ์แบบเลยทีเดียวนะครับในดวงชะตาของคุณนะมีโอกาสที่จะมีทรัพย์สินนะครับดาวต่อมาเลยนะครับก็คือดาวพระพุธดาวพุธเนี่ยจะเดินหน้าเสิร์ชอย่างรวดเร็วในวันที่ 12 ธันวาคม 63 บ่ายโมง56 นาทีนะครับก็เข้าสู่ราศีธนูอยู่ในภพมรณะ นะครับเป็นดาวเจริญภพการเงินและก็ ปุตตะนะเพราะฉะนั้นในเรื่องเงินเรื่องทองคุณเนี่ยต้องระมัดระวังไว้ให้ดี นะครับคุณมีเกณฑ์เก็บเงินไม่ค่อยอยู่มีรายจ่ายนะครับส่วนมากการใช้จ่ายของคุณเนี่ยจะหมดเปลืองไปกับต่างถิ่นต่างแดน นะครับในช่วงนี้รายได้ของคุณเนี่ยอาจจะไม่ค่อยที่จะดีเต็มที่นักเพราะฉะนั้นต้องบริหารในเรื่องของการเงินให้ดีเป็นสำคัญ นะครับในเรื่องของบุตรนะบริวารของคุณเนี่ยนะ ในดวงชะตาเนี่ยเจ้าชะตามักจะมีบุตรยากนะครับมีบุตรน้อย หรือถ้ามีมาแล้วเนี่ยก็มักที่จะเลี้ยงยากด้วยเช่นกัน นะครับ บุตรมักจะดื้อมีปัญหานู่นนี่นั่นเจ็บป่วยไม่สบาย นะครับก็ต้องระวังในเรื่องของสุขภาพของบุตรและบริวารของคุณด้วยในช่วงระยะเวลานี้นะครับ ร่างกายอาจจะไม่ค่อยแข็งแรงนะ ดาวต่อมาคือดาวพระศุกร์นะครับ ดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีพฤษภ นะครับ ศุกร์นั้นเนี่ย ตำแหน่งก็เป็นป่าเกษตรนะย้ายในวันที่ 12 ธันวาคม 2563 เวลา 1 ทุ่ม 23 นาที นะครับ ก็เข้าสู่ราศีพิจิกนะเล็งชาวลัคนาราศี พฤษภนะครับตำแหน่งนี้ก็เป็นพินทุบาท ในดวงชะตาของคุณเนี่ยนะครับ แต่เพราะฉะนั้นในช่วงระยะเวลานี้คุณอาจจะ ร้อนรุ่มร้อนใจหงุดหงิด นะครับ ในเรื่องของความรักหรือในสิ่งต่างๆก็ได้ เจ้าชะตาเนี่ยนะครับ มักที่จะห่วงใยเพศตรงกันข้าม นะหรือคู่ครองในระดับหนึ่ง นะแต่ก็ส่งผลให้เจ้าชะตาเนี่ยไม่ค่อยที่จะสมหวังในเรื่องของความรักเท่าใดนัก นะครับ และในเรื่องของความรักของคุณเนี่ยนะครับ มีปัญหามาโดยตลอดนะแต่บางคน นะเจ้าชะตาเนี่ยซึ่งเดิมนะครับอาจจะไม่ค่อยถูกชะตากับคนรักคู่ครองเท่าไหร่แต่สุดท้ายก็ตกลงปรงใจเป็นคู่ครองกัน นะแม้จะไม่ค่อยมีความพอใจสักเท่าไหร่ นะครับแต่ก็มาเป็นคู่กันได้นะแต่ในด้านความรักเนี่ยเพราะฉะนั้นให้คุณพยายามค่อยเป็นค่อยไปไม่ต้องรีบร้อนนะครับในดวงชะตาของคุณเนี่ยมันมีเกณฑ์การแค่จะฉาบฉวยเท่านั้น ยังไม่ค่อยเต็มที่ในเรื่องของความรักนะครับดาวต่อมาเลยนะครับก็คือดาวพระอาทิตย์ดาวอาทิตย์เนี่ยจะย้ายในวันที่ 16 ธันวาคม 63 เวลา 9:09 น.นะเลขสวยด้วยนะครับเพราะฉะนั้นจำไว้เลยเลข 1 อันนี้บอกไว้ก่อนนะเลข 1 อย่าลืมนะครับ ในดวงชะตาเนี่ยดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวเจริญภพพันธุตกมรณะ นะครับคือถ้าใครทำอาชีพการงานเกี่ยวข้องกับการเป็นนายหน้าขายที่ดินขายบ้านขายทรัพย์สินต่างๆเนี่ยนะ ในช่วงระยะเวลา1 เดือนนี้คุณมีโอกาสที่ดีจะขายได้ ประสบผลความสำเร็จ นะครับก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะถ้าคุณขายได้อะไรก็แล้วแต่นะก็มาแบ่งมั่งนิดนึง <laughs> นะจะบาทหรือ25 ตังค์ก็แล้วแต่ นะครับแหมนะโอเคนะครับในดวงชะตาในช่วงนี้นะในเรื่องของทรัพย์สินบ้านช่องก็มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลง นะครับก็อาจจะมีเกณฑ์การซ่อมแซมบ้านที่อยู่อาศัยด้วยนะครับดาวต่อมาเลยนะครับก็คือดาวพระอังคารดาวอังคารเนี่ยจะย้ายราศีตำแหน่งก็เป็นเกษตรในวันที่ 27 ธันวาคม 63 เวลา 3 ทุ่ม 9 นาที นะครับเพราะฉะนั้นในก่อนวันที่ 27 ธันวาคมเนี้ยนะดวงชะตาของคุณเนี่ยก็ยังมีโอกาสที่จะมีโชคลาภนะครับโชคลาภทั้งในด้านของความรักหรือในด้านของการค้าการขายหรือคู่สัญญาเจรจาตกลงต่างๆนะครับก็ถือว่ายังมีโอกาสที่ดีในดวงชะตาของคุณแต่พอวันที่ 27 ธันวาคมไปแล้วเนี่ยนะ ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับคุณอาจจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับข้อสัญญาต่างๆนะในช่วงนี้นะครับคุณจะต้องพยายามทำด้วยตัวคุณเองไม่ควรที่จะร่วมหุ้นส่วนกับใครอาจจะมีอุปสรรคหรือปัญหาเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันพร้อมถึงในเรื่องของความรัก ก็อาจจะมีปัญหาการเลิกราหย่าร้างกันมีปัญหาแตกหักกันต้องประคับประคองในเรื่องของความรักของคุณให้ดี นะครับก็อาจจะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันได้นะหรือดวงชะตาบางคนนะครับคนรักคู่ครองอาจจะสนับสนุนส่งเสริมอยู่เบื้องหลังให้กับเจ้าชะตาก็ได้ นะแต่เพราะความมุ่งมั่นตั้งใจนะครับในตัวเองซึ่งมากเกินไปเนี่ยก็จะส่งผลให้เกิดความเสียหายเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกัน นะในดวงชะตาของคุณนะครับดาวต่อมาเลยนะครับก็คือดาวพระพุธดาวพุธเนี่ยจะเดินหน้ามนนะครับการโคจรเดินมนหมายถึงการเดินที่ไม่สม่ำเสมอช้าบ้างเร็วบ้างหยุดบ้างถอยบ้างนะครับ เดินมนตั้งแต่วันที่30ธันวาคม63เวลา 22:34 น.นะก็เข้าสู่ภพสู่พระกระดุมพระสู่พระเนี่ยส่งผลให้คุณจะมีโอกาสที่ดีในเรื่องของเงินเงินทองทอง มีความสำเร็จนะครับรายได้ของเจ้าชะตาเนี่ยก็จะเป็นที่ยอมรับและได้รับการกล่าวขวัญถึงนะครับถึงคนรอบข้างด้วยนะเพราะฉะนั้นในเรื่องของการเงินก็มีโอกาสที่ดี นะครับแล้วก็บุตรบริวารนะครับหรือผู้ใต้บังคับบัญชาเนี่ยก็จะสนับสนุนส่งเสริมให้เจ้าชะตามีเครดิตมีชื่อเสียงที่ดีในดวงชะตาหรือสิ่งใหม่ๆที่เจ้าชะตาคิดนะครับหรือความคิดต่างๆก็จะส่งผลให้เจ้าชะตาเป็นที่ยอมรับในสังคม นะครับแต่ก็ต้องระมัดระวังในการใช้คำพูดในหมู่สังคมด้วยเช่นกันนะครับโดยตำแหน่งก็เป็นพินทุบาทด้วยนะต่อมาเลยนะครับมาพูดถึงในเรื่องของพระจันทร์ดับกับพระจันทร์เพ็ญในดวงชะตาเนี่ยพระจันทร์จะดับในวันที่14ธันวาคม63เวลา 22:48 น.นะจันทร์ดับก็อยู่ที่ราศีธนูนะครับเพราะฉะนั้นให้ระมัดระวังนะทางต่างถิ่นต่างแดนแดนไกลเนี่ยอาจมีปัญหาหรือความเสียหายเกิดขึ้นได้ต้องระมัดระวังไว้นิดนึง นะครับในเรื่องของเพื่อนฝูงด้วยนะ และพระจันทร์ก็จะเพ็ญนะครับในวันที่30ธันวาคม63เพ็ญเวลา 10:04 น.นะครับอยู่ในภพการเงินกระดุมพระ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะส่งผลในเรื่องเงินเงินทองทองของชาวลัคนาราศีพฤษภ นะครับในช่วงนั้นเนี่ยถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยจะมีรายได้จากสังคมคนทั่วไปนะครับหรือคนรอบข้างเนี่ยเป็นไปในทิศทางที่ดีเลยนะเรื่องเงินก็ถือว่าดีมากในช่วงนั้นเงินเข้ามีรายได้เข้ามีโชคลาภนะครับ ส่วนการโคจรของดวงดาว ในเดือนนี้ นะครับในดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพฤษภให้คุณระวังวันที่1นะครับตั้งแต่วันที่1ให้ระวังอุบัติเหตุนะครับของหนักหล่นทับใส่ตกจากที่สูงนะในดวงชะตาพอหลังจากวันที่1ไปแล้วดีไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายในดวงชะตา นะครับวันที่1ถึง2เนี่ยพยายามติดต่อกับเพศตรงกันข้ามเข้าไว้ถึงจะดีในดวงชะตา วันที่5ถึงวันที่15นะครับช่วงนี้คุณจะต้องกล้าในการตัดสินใจอย่างเด็ดเดี่ยวเด็ดขาดจะประสบผลความสำเร็จ วันที่16ถึงวันที่26ธันวาคมช่วงนี้สบาย นะครับสบายสบายนะการเดินทางการติดต่อก็มีคนดูแลต้อนรับที่ดีไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับมีรายจ่ายมากก็มีรายรับมากเข้ามาด้วยเช่นกันในดวงชะตาของคุณ นะครับแต่ประมาณช่วง ปลายปีนะคุณก็อาจจะเข้าวัดทำบุญสวดมนต์ไหว้พระอยู่แบบสมถะก็ได้ นะครับแล้วก็ช่วงประมาณวันที่29เป็นต้นไปเนี่ยคุณอาจจะมีเรื่องอึดอัดทุกข์ใจขมขื่น บ้างเป็นธรรมดา นะครับหรืออาจจะดราม่าก็ได้นะ โอเคนะครับอันนี้คือคำทำนายไปก่อนโดยภาพรวมในดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพฤษภนะ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีพฤษภ โชคดี นะครับเนื่องด้วยส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีพฤษภมีเงินมีทองคิดสิ่งใดประสบผลความสำเร็จสมหวัง ในทุกประการเลย นะครับลาภะราภามหาราโภมหาราพังสัพพสิทธิพระวันตุเตนะครับขอให้โชคดีนะครับสวัสดีปีใหม่ครับ